สวัสดีทุกคน อันนี้เราก็มาอยู่กับไพ่ประจำตัวในเกม Persona
ちょっと相談があるの。
ห้า Royal ตัวละครที่เราจะมาพูดถึง
いい？私は
ในวันนี้ก็คือ
これまで何の問題もない優等生としてやってきた。
ชื่อว่า Makoto ซาเนจิมะ ใช่หรือเปล่านะ ใช่แหละ
生徒会長としての職責も
เนื้อหาที่เราจะพูดค่อนข้างที่จะ
問題なくこなしてきたつもりよ。
พูดในส่วนของ Confidence อย่างเดียวและถ้าเกิดใครอยากรู้
嫌味とかじゃないの。私がそう思い込んでいただけだから。
ในส่วนอื่นเพิ่มเติม เราก็จะแปะ playlist ของเราให้
でも、
ซึ่งตอนนี้ยังทำไม่ครบ
鈴井さんや金城のこと、
แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากเล่นเกมก็ไปเล่นเกมได้เลยนะ
結局、私一人じゃ何にもできなかった。
โอเค เนื้อเรื่องของ Makoto เนี่ย
従ってばかりの優等生じゃ、
หลังจากที่มาโคโตะเป็นเน้นเป็นแบบสายเด็กเนิร์ด
いざって時どうしようもないのね。
แล้วก็จะเริ่มเป็นเด็กสังคมเริ่มมากขึ้นแหละ
怪盗団に入った以上、
จะไม่ได้เรียนหนักเท่าแต่ก่อนและ
私もみんなの役に立ちたい。
ก็จะเริ่มมาใช้ชีวิตเพิ่มมากขึ้น
でも、今まで勉強ばかりで、
เริ่มต้นจากการที่
あまり視野が広くないのも事実。
Makoto เนี่ยพาตัวเองเราไปเที่ยวตอนดึก
見識を広めなきゃと思うの。
ไปสำรวจชีวิตว่าชีวิตคนข้างนอกในสังคมเนี่ยเขาใช้ชีวิตกันยังไงก็ลากตัวเอกไปด้วย ไปย่านชินจูกุ
まず第一歩として、
แล้วก็ได้เจอ
生徒のことをもっと知ろうと思うの。
นักเรียนชูจินคนหนึ่งที่ชื่อว่า
でも私、
เอโกะ
そういうの疎いというか、
ทากาโอ
他の子とちょっと感覚ずれてるらしくて。
เออ ทำงานอยู่ในร้านเสริมสวย ก็เป็นเพื่อนกัน หลังจากนั้น Makoto ก็รับรู้ได้ว่าตัวเอโกะเนี่ยกำลังมีปัญหา
本当
ออกเดทกับ host ใน
ならいいんだけど。
ร้านหนึ่ง ซึ่งทางตัว
でも、
host ผู้ชายคนนี้
みんなが普段どういうところで遊んでるとか、
เป็นคนที่ล่อลวงมา
よくわからないし、
ล่อลวงตัวเอโกะมา
そういうのちゃんと把握しておきたいの。
แล้วมาโคโตะก็มาขอร้องเราว่า เฮ้ยช่วยกันหน่อยดิ
それに、生徒の実態把握は
หลอกเป็นแฟนให้หน่อยเราจะได้เป็นแบบว่าคู่เดทด้วยกันแบบ
生徒会長の務めでしょ？
double date อะไรเงี้ย
監視とかそういうのじゃなくて、
แล้วตอนที่เอโกะอยู่ด้วยตอนที่ double date อะ
みんなのことを ちゃんと理解したいの。
ทางผู้ชายมันจะชอบใช้
それに、
ใช้คำศัพท์ที่เรียกว่า
怪盗団に入ったからって生徒会の役目もおろそかにできないわ。
เรียกใส่เอโกะว่า princess ที่แปลว่าเจ้าหญิง มาแบบดูแลดุจดั่งเจ้าหญิง
で、さっきの話だけど、
เอโกะก็
普段
เชื่อผู้ชายคนนี้อย่างสนิทใจเพราะว่าทางคนในครอบครัวก็ไม่มี
みんなが遊びに行くのってどういうところなの？
เหมือนแบบไม่ไม่มีใครเลยอะ นอกจากผู้ชายคนนี้เหมือนแบบเอาทั้งชีวิตมอบให้เขาแล้วอะ ซึ่ง Makoto ก็พยายามเตือน
そういえば、みんなよくゲーセンって言うわよね。
น้องคนนี้ตลอดเวลา แต่น้องคนนี้ก็ไม่
実は私、行ったことなくて。
ทาง Makoto ก็ไปสืบขึ้นมาจนทำให้รู้เรื่องราวว่า
よかったら連れて行ってくれない？
เอ้ยไอ
こんなことで見識が深まるかわからないけど、
host ที่เอโกะมันคบกันอยู่เนี่ย
あ、でも、
ไปล่อลวงผู้หญิงมา
今みたく勉強だけじゃダメだと思うの。
แล้วก็ให้มาทำงานด้วย ทำงานแบบผิดกฎหมายในชินจูกุ เพราะว่าตอนแรกเขาดูเหมือนแบบเป็นแบบผู้ชายปกติไม่ได้มาทำงาน
よかった。
dark side อะไรเลยอย่างเงี้ย
一人で行っても私じゃよくわからないだろうし。
ตัว Makoto หลังจากที่สืบ เหลือเอโกะเนี่ยก็รู้สึกรู้สึกไม่ดีกับตัวเองว่าทำไมฉันต้องมานั่งยุ่งเรื่องชาวบ้านขนาดนี้เลยว่าเอาช่วงเวลาที่มายุ่งกับชาวบ้านเนี่ยไปอ่านหนังสือดีไหม
じゃあ、早速だけど行きましょう。
เข้าสอบมหาลัยดีไหม แต่ว่ามันก็เป็นการเรียนรู้เข้าใจชีวิต
みんなこういうところで遊んでるんだ。
ของคนในสังคมอ่ะ เหมือนแบบว่าได้เรียนรู้อะไรเพิ่มเติมมากขึ้นนอกจากกับการอยู่ในหนังสืออะไรเงี้ย
意外と女の子も多いのね。ねえ、
ก็เห็นสภาพสังคมที่แท้จริงอย่างมากขึ้น
あれ。あの銃で
ก็เป็นการเปิดโลกแหละ สุดท้ายเอโกะก็มาขอชุขอเงินจาก Makoto บอกว่าเนี่ยเพราะว่าทาสุยะจ่ายทำขวดเหล้าราคาแพงตกแตก แล้วทำไมไม่จ่ายกันเองฮะ
もしよければ
เอาราคาแพงมายุ่งเกี่ยวกับ
付き合ってくれない？
Makoto ทำไม ตัว Makoto ก็เริ่มเห็นสีหน้าของเอโกะแล้วว่า เฮ้ย หน้าอย่างนี้ชีก็ไม่โอเคแล้วอะ บอกตัวเองว่า เฮ้ย แล้วเปิดโปง ไอ้พ่อหนุ่มโพสต์คนนี้แล้วกัน ช่วงก่อนที่จะสลัดหลุดผมอะเหมือนแบบความรักมัน
うん、こんな感じね。
ความรักมันบางตามากเลยอะที่แบบผู้ชายคนเนี้ยเขาเรียกฉันว่า Princess ตลอดเลยนะ
あれ自体はゲームだけど、
เขาอะจำชื่อผู้หญิงไม่ได้เลยสักคนเลยใช่ไหมล่ะเลยต้อง
もしかしてテクニックは戦闘に応用できるかしら？
เลี่ยงบาลีในการเป็นใช้คำว่าเจ้าหญิงแทน อะจำชื่อได้ไหมล่ะ ว่าชื่อคนนี้ชื่อว่าอะไร แล้วแล้วพ่อหนุ่มโฮสก็เออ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 
普段行かないところに来たせいかな。こういう発想できたの。
เปิดโปงโดยการที่ Makoto ตบหน้า
なんとなくだけど、
พ่อหนุ่มโฮสคนนี้หนึ่งป้าบ
みんなが普段どういう風に過ごしているのか
ญี่ปุ่นซุบซิบละกันบอกว่าเฮ้ย ไอ้หนุ่มโฮสคนนี้มันโดนเด็ก
少し分かってきたわ。こういう世界もあるのね。
ผู้หญิงมันตบหน้าเลยว่ะ
今までの私じゃ
แบบคุยกันให้เสร็จเลยเราต้องหนีออกมา
絶対来なかったと思う。
หลังจากนั้นเราก็ไปบาร์ที่เราไปบ่อยๆ เรา ไปบาร์บ่อยๆ บาร์อันนี้นี่จะชื่อว่า Crossroads Bar ก็จะโผล่ในอีกของตัวละครตัวหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยไปตัวละครตัวนั้นกัน
そんなことできればまた手伝ってもらえない？こうやって
ฉันเนี่ยเป็นคนที่ชอบใช้อารมณ์ผสมสี
勉強以外の知識も増えれば、怪盗団でもいろんな提案ができるかも。
เกินไปหรือเปล่านะ บางทีก็บ้าบิ่นทำอะไรแบบเกินตัวไปนิดนึงอะ แต่มันก็เป็นนิสัยที่ คล้ายๆกับพ่อนะ รู้เลยว่าสำเนาถูกต้อง
今すぐ何かできるとかじゃないけど、
คิดได้ว่าบางเรื่องอะ
きっと役に立てると思うの。
ในหนังสือเรียนก็แบบไม่ได้สอนเธอ ซึ่งเรื่องนี้ทำให้สอนเธอว่าบางอย่างก็ รู้เลยว่าได้ใครมา ตัวละคร Makoto เนี่ยสามารถจีบได้ ถ้าเกิดจะจีบอะ มันจะแบบมีช้อยเลือกเลย ว่าจะจีบหรือไม่จีบบอกอะไรเงี้ย แต่ว่าเราไม่ได้เลือกจีบอะไร
君たちの怪盗行為、
อ่านหนังสือ แบบ Makoto ตามปกติแหละแต่ว่า
それを妨害する者だっていたはずよ。
ตัว Makoto ก็บอกว่า เอ้ยคืนดีกับไอโกะแล้วนะ
敵の分析に特化した者がいたからこそ
แล้วก็
切り抜けられてきた。
เรียนเหมือนเดิม ทำไมอยู่กับ
そうよね。
back to basic เหมือนเดิมอีกแล้วล่ะ แต่ Makoto ก็บอกว่าเนี่ย ฉันน่ะก็อยากเป็นผู้บัญชาการตำรวจแทนเจตนารมณ์ของพ่อที่เคย
我は汝、汝は我。汝、
ไปก่อนแล้วยังแบบ
ここに新たなるちぎりを得たり。
เป้าหมายของพ่อยังทำแบบได้ไม่สำเร็จ
ちぎりはすなわち、
คือภายนอกอ่ะอยากเป็นตำรวจแต่ภายในอยากเป็นโจรเป็นโจรในที่นี้ก็คือเป็น Phantom Thief
囚われを破らんとする反逆の翼なり。我、女教皇のペルソナの聖典に祝福の風を得たり。
กับคนในทีมเหมือนกันอะไรเงี้ย ก็น่าแปลกเนาะ คือแบบว่าข้างนอกดูเป็นคนดี
自由へと至るさらなる力とならん。
แต่ข้างในนี่คือแบบ เป็นโจรขโมยหัวใจคนอื่น ขโมยหัวใจที่แบบเปลี่ยนจิตใจอะไรประมาณนี้ เออ เนื้อหา ของเนื้อหา Confidence Makoto ก็ประมาณนี้ เราจะมาดูในส่วนของเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยกัน ซึ่งมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอยู่บ้าง
あなたたちって金城の件で歓楽街に行ったのよね。
Makoto เป็นกุนซือของทีมจริงๆที่เหมือนแบบคิดปริศนาแป๊บเดียวก็
私ね、
รู้เรื่องหมดแล้วแต่ว่าได้โชว์ทางกับคนที่
今度は歓楽街に行ってみたいの。ああ、行ってみたいっていうか、
ไม่รู้เรื่องมากที่สุดก็คือริวจิ ซึ่งงงมาก
実はそういうところでうちの生トを見たって情報があって、
แต่ว่าตัว Showtime อะมันมีเนื้อหาอยู่นะถ้าเกิดใครอยาก
まさかとは思うけど、
ถ้าเกิดใครสนใจก็ไปลงตรงนั้นได้
一度確認しておきたいの。
แต่เราจะไม่ได้พูดถึงในส่วนตรงนั้นนะ
もういい時間ね。
โอเค เราจะมาพูดในส่วนของชุด
そろそろ帰ろっか。
ชุดของ Makoto ในชุด ชุดฤดูร้อนเนี่ย
ありがとね。
ตรงปกคอเสื้อจะมีคำว่า B กับ J ซึ่งคำว่า B กับ J เนี่ยมันเป็นมา ถ้าเกิดดูในไพ่ทาโรต์อะ ในไพ่ของ High Priestess ที่เป็นไพ่ประจำตัวของ
うん。
Makoto เนี่ย ก็จะมีคำว่า B กับ J ใช่ไหม B กับ J มันจะเป็นบอซ่ากับจาชิน ซึ่งไม่รู้อ่านยังไงอ่านไม่ถูกแน่นอนอะ ก็คือมันจะเป็น
それじゃ。
อยู่ในวิหารที่มันมีแปะนี้เป็นเหมือนแบบสัญลักษณ์ของ High Priestess เลย ชุดมาโคโตะใน
ネットでも
Palace อะ
それっぽいホストの話はいくらでもあるんだけどね。
จะมีผ้าพันคอใช่ไหม โจฮาน่า โจฮาน่าคือมอเตอร์ไซค์
でも、司が悪徳ホストだって言い逃れできないよう、
เพอร์โซนาของ Makoto อะ ทั้งชุด
確証は欲しいじゃない？
Makoto กับตัวเพอร์โซนามารวมกันอะมัน
きっとこの界隈のキャッチとかなら何か知ってると思うの。
ทำให้รู้สึกเหมือนเป็นคาเมนไรเดอร์ในยุคโชวะ อืม
証拠は足で稼ぐ。
อ๋อ แล้วก็มี
お父さんの受け売りね。
ส่วนหนึ่งที่เราไม่ได้พูด ก็คือว่าตอนที่เราทำ Palace ของมันดาราเมะเนี่ย Makoto ก็ตาม snipe เราไปทุกที่ แต่ว่าหนังสืออะที่มันควรที่จะถูกด้าน แต่มันก็กลับด้านเหมือนแบบปิดไปเรื่อยอะ แล้วอะในเกมนะ แล้วก็พาไปดูแล้วบอกไม่มีใครเห็นฉัน ไม่มีใครเห็นฉัน แล้วแบบมันตลกมาก แล้วก็เกร็ดเสริมอีกอย่างหนึ่ง ด้วยความที่
ねえ。
Makoto เป็นคนชอบดูหนังแอคชั่นมากๆ Makoto จะชวนตัวเอกไปดู เป็นหนังยากุซ่าชื่อ Like a Dragon มันมาจากเกมที่ชื่อว่ายากุซ่า ซึ่งเป็นภาคจะมันน่ะจะชื่อยากุซ่า Like a Dragon ถ้าเกิดมันมีเกมนี้ใน Steam ด้วยมั้ง
もう。
ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าเราอะเคยเห็นอยู่แวบๆว่า เฮ้ย มันมีอยู่ใน เขามี mention ถึงเรื่องนี้ด้วย ภาพประจำตัวในเกม Persona ห้า Royal ของตัวละครตัวนี้ก็คือ High Priestess ที่เรามีบอกกันไปก่อนหน้านี้แล้ว ซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะว้าวกันมาก <laughs> ว้าวของเรานี้แบบ อื้อหือ
確証は得られたわね。
เรามองว่า Makoto เนี่ยเป็นทุกอย่างให้กับทีม
もうすぐシフトの時間よ。
เป็นทุกอย่างให้กับเธอหมดแล้วอะ คือทำอะไรได้หลากหลายอย่างมาก สมกับเป็นกุนซือของทีมจริงๆ
ねえ。
High Priestess เนี่ยสำหรับคนที่ยังไม่เคยเข้ามาดูคลิป แนวนี้ของเรา เราจะบอกว่า High Priestess อะเป็นคนที่ดูเหมือนแบบนักบวชหญิง ดูแบบธรรมะธัมโมอะไรอย่างงี้ใช่ไหม คือมันก็ไม่ได้ขนาดนั้น ความหมายหลักๆอะของ High Priestess ก็คือจะเป็นคนที่ฉลาด เก็บความลับได้เก่ง เป็นคนที่รับฟังปรึกษาได้ ก็ประมาณนี้สำหรับใครที่รู้อยู่แล้วก็ ก็เนื้อหาเพิ่มเติมในส่วนของ Makoto เนี่ย คือตัว High Priestess อะจะเป็นค่อนข้างที่จะแฟชั่น ซึ่งเราไม่รู้มันแฟชั่นตรงไหนวะ <laughs> เราไม่รู้ว่ามันมันแฟชั่นตรงไหน
へえ。
คือตัวไพ่บอกว่าเป็นคนที่สนใจเรื่องแฟชั่น แต่ Makoto ไม่ได้สนใจแฟชั่น มีความย้อนแย้งอะไรบางอย่างอยู่ ก็งงกันไปตามๆกัน เป็นคนรับฟังปัญหาค่อนข้างที่จะเยอะ และเป็นคนที่ด้วยความที่เป็นคนฉลาดอะ คนฉลาดในส่วนในของ
そうな。
Makoto ก็คือเป็นกุนซือของทีมที่จะคอยแก้ปัญหาดู puzzle ให้ใช่ไหม อีกอันนึงก็คือจะเป็นประธานนักเรียนในชูจิน ถึงแม้จะเป็นหมากตัวหนึ่งของผอ.โรงเรียนก็ตาม แต่ก็ยังได้รับการแต่งตั้งขึ้นมา ก็ค่อนข้าง แล้วตัว Makoto ก็เป็นคนที่เป็นเด็กเนิร์ดที่อ่านหนังสือตลอดเวลา ก็ทำให้บ่งบอกถึงว่าฉันฉลาดมาก แล้วถ้าเกิดดูจากตาม character เนี่ย Makoto จะเป็นคนที่ชอบหาเหตุผล มีแบบ fact เยอะมากๆ แบบเน้นความจริง Palace ของที่ทำให้ Makoto เข้าร่วมแก๊ง The Phantom Thieves ได้เนี่ย ก็คือเหมือนกับว่าถูกคนคนนี้เหมือนแบบกดขี่มาเยอะอะ แต่ว่า Makoto ก็อดทน ความจริงอะในใจโคตรไม่อยากทำเลย แต่ก็คือต้องอดทนทำไปอะไรเงี้ย เพราะว่าเหมือนแบบรออดทนไปก่อน รอดูจังหวะแล้วค่อยเสียบเลย ความที่ Makoto ทำอย่างเงี้ยมาเกือบทั้งชีวิตมาแล้วอะ ทำให้อาเคจิที่เป็นอีกตัวละครตัวหนึ่งในของ Phantom Thief เนี่ย ก็มาบอกว่า เฮ้ย Makoto อะเป็นคนที่ควบคุมง่ายเนาะ อันนี้ละน้ำเสียงเราอาจจะใส่ไข่เกินไปแต่ว่า ซึ่งมันก็จริงในโมเมนต์ตอนนั้นทำให้ Makoto ก็แบบไม่ ไม่มีใครจะหยุดฉันได้ แล้วก็ในส่วนของ Confident ที่ Makoto เกี่ยวข้องกับไพ่คือการรู้เรื่องของผู้ชายโฮสต์คนนี้เพิ่มมากขึ้น รู้แบบ เฮ้ย ความจริงมันมาอีกแล้ว เนื้อหานี้มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มาเรื่อยๆ แล้วก็ค่อยๆพยายามเปิดโปงให้กับเอโกะทีละนิด ทีละนิด แบบทำให้เอโกะเนี่ยรู้สึก เอ่อ ทำให้เกิดอาการเปิดใจเพิ่มมากขึ้น ก็เป็นในส่วนของตรงนี้ด้วยของไพ่ High Priestess เหมือนกัน หรือว่าตอนที่จะไปฮาวายอะไรอย่างเงี้ย Makoto จะเป็นคนที่คอยสังเกตการณ์แล้วก็มีอะไรก็มาแชร์ๆกัน
そうね。
แล้วก็บอกว่ามีเรื่องประมาณนี้นะมาปานีนะ มีข่าวสารมาให้บอกตลอด แล้วก็มาวิเคราะห์ด้วยถ้าเกิดเป็นสิ่งนี้ หรือสิ่งนั้นเราจะทำไปสู่สิ่งไหนดีเหมือนกับ
はあ。
เราที่เราสัมผัสตัวละครของ Makoto นะ เรารู้สึกว่า เป็นแม่ดูแลฟุตบะในการ คือเรารู้สึกว่า Makoto เป็นหน่วยเกลี้ยกล่อมหนักมากอะ เพราะว่าด้วยความที่ Makoto เป็นคนที่ฉลาด รับฟังปัญหาเก่ง ปรึกษาเก่งเลยทำให้โน้มน้าว ฟุตบะเนี่ย ฟุตบะออกมาจากในห้อง
えっと。
ห้องของห้องนอนและห้องตู้เสื้อผ้าด้วย แบบว่าโน้มน้าว เป็นคนหน่วยเกลี้ยกล่อมที่ดีมากอะ
ええ。
ถ้าเกิดแบบมีปัญหาอะไรก็ต้องใช้ Makoto ลงไปเป็นหน่วยเกลี้ยกล่อม และ Makoto ก็เป็นนาตาชาด้วยในการสืบข้อมูลของ
でも。
ให้ในตัวเสเส ที่เป็นพี่สาวของตัว Makoto ถึงแม้ ก็เหมือนแบบใจจริง
うーん。
เจ๊ชีก็แบบไม่ได้อยากทำอะ แต่ก็แบบทำ ด้วยความย่องเบาแล้วก็ดูลาดเรา ปุ๊บเอาข้อมูลออกมาให้กับ Phantom Thieves แล้วก็ส่งให้ฟุตบะ
うん。
แต่ที่แน่ๆเห็นชัดที่สุดก็คือวิธีการโน้มน้าว เพราะว่า ขนาดแอนที่คิดว่าน่าจะได้ ก็ยังไม่ได้ยังสู้ไม่ได้เท่ากับ Makoto เลยที่เป็นคนรับฟังปัญหาจริงๆ บอกว่าคือมาเหมือนกับว่า Makoto มีคำพูดที่ มันสำหรับฟุตบะแล้วแบบฟังขึ้น ก็เลยยอมรับในสิ่งนี้ไป
本当は薄々気づいてたけど、
แล้วก็บางที
彼のあんな姿見て、
Makoto จะเป็นคนที่
ようやく目が覚めたって。
เป็นเป็นคนที่วางแผนแล้วก็จัดแจงบางอย่างให้กับในทีมใน อย่างเช่น ตอนที่ริวจิกับ โมกาน่าทะเลาะกัน ก็แบบถึงแม้จะมีแอนช่วยเสริมก็ตาม แต่รู้สึกว่า Makoto ก็เป็นคนจัดแจง อยู่บ้างอะไรประมาณนี้ เป็นค่อนข้างที่จะเป็นคนที่จัดแจงอยู่พอสมควร โอเค เนื้อหา
うん。
ก็ประมาณนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิป
事件。彼女、
นี้มากๆเลยเจอกันในตัวละครตัวต่อไปไปแล้วบ๊ายบาย
あのバイトも辞めたわ。将来のこととかわからないけど、目標を見つけるために大学。